สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงอุปนิสัยของคนเกิดปีมะเมียนะคะ คนเกิดปีมะเมียเป็นคนสนุกสนาน ร่าเริงจริงใจ มีความอดทนสูง จะเป็นคนที่เดินทางรวดเร็วค่ะ หรือแม้แต่ถ้าเขาขับรถนะคะ เขาก็จะเป็นคนที่ขับรถเร็ว การเดินเขาก็จะเป็นคนที่เดินเร็วค่ะ คนปีมะเมียเป็นคนที่เมตตาใจดี และมักจะถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ บางทีทำเพื่อคนอื่นโดยที่เขาก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะ คนปีมะเมียมักจะได้คู่ต่างถิ่นค่ะ หรือแม้แต่เพื่อน คนปีมะเมียมักจะมีเพื่อนที่อยู่ต่างถิ่นกันเลยค่ะ คนปีมะเมียชอบเดินทางไปหากินทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เขารักการเดินทางชอบการเดินทางค่ะ เขาจะมีความหลากหลาย และมักจะตื่นเต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะ คนปีมะเมียจะมีหัวการค้า เก่งรอบตัว สติปัญญาดี ฉลาดหลักแหลมค่ะ อาหารที่คนปีมะเมียชอบจะเป็นอาหารประเภทผักต่างๆค่ะ